โดยทางเจ้าตัวนะคะนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะก็บอกว่าที่เมื่อวานนี้ไปร่วมชุมนุมแล้วก็ขึ้นปราศัยกับคนเสื้อแดงนั้นไม่ขัดต่อคำสั่งศาลเพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้รับคำแนะนำมาจากรองอธิบดีศาลอาญาค่ะพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าถ้าหาก DSI ยื่นถอนประกันก็เตรียมที่จะฟ้องกลับค่ะ นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคนเสื้อแดงอ้างว่าการร่วมชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็ขึ้นกล่าวบนเวทีปราศัยเมื่อวานนี้นั้นเป็นไปตามข้อกฎหมายไม่ได้ขัดคำสั่งของศาลรวมไปถึงยังได้รับคำแนะนำจากนายมานิตสุขอนันต์รองอธิบดีศาลอาญาแล้วดังนั้นถ้าหากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI จะยื่นถอนประกันตัวก็พร้อมที่จะต่อสู้ในข้อกฎหมายและเตรียมจะฟ้องกลับนายธาริตเพ็งดิตอธิบดี DSI ในหลายคดีด้วยกันรวมไปถึงจะอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรถึงการปฏิบัติหน้าที่ของนายธาริต นายจตุพรยังอ้างอีกนะคะว่าทางสำนักงานกฎหมายอัมสเตอร์ดัมแอนด์เปรอฟของนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมที่ปรึกษากฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้รายงานมาว่าเริ่มมีความเป็นรูปธรรมในการเอาผิดกับรัฐบาลกรณีที่สั่งทหารกระชับพื้นที่การชุมนุมของคนเสื้อแดงแล้วทำให้เกิดการสูญเสียโดยคาดว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีความชัดเจนค่ะ ส่วนการที่พันตำรวจโททักษิณเข้าสายโทรศัพท์มาในการชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อวานนี้นะคะนายจตุพรก็อ้างว่าเป็นเพียงแค่การอวยพรปีใหม่เท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้นำการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดค่ะ